วันนี้นักวิจัยเราก็ลงพื้นที่อำเภอท่าวังผาในการมาเรียนรู้กับชุมชนชตน หรือชุมชนต้นน้ำคัวของอาจารย์พิกุลปัญญาวงศ์หรือเรียกว่าแม่กุลของทุกๆคนนะคะ แม่กุลดูแลพื้นที่การเกษตร ซึ่งเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมที่ทำการเกษตรเหมือนทุกๆคนทำก็คือการเพาะปลูกลิ้นจี่ลำไยในพื้นที่ที่ไม่มีความอุดมสมบูรณ์บริเวณลำน้ำคัว ซึ่งตรงนี้แม่กุลก็ทำมาด้วยหลักการกสิกรรมธรรมชาติ โดยการจัดการในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดล ซึ่งใช้หลักการดูแล ในการแบ่งปันทรัพยากรในบันไดเก้าขั้นด้วยกัน ซึ่งทำให้เกิดการพออยู่พอใช้พอกินพอแบ่งปัน พอที่จะเหลือขายและทำให้เกิดรายได้ให้กับผู้ที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแนวคิดของตนเอง ดังนั้นแม่กุลซึ่งพิสูจน์ความสำเร็จได้แล้วว่าการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดด้วยหลักการทฤษฎีใหม่ประยุกต์ ประกอบกับโคกหนองนาโมเดล ซึ่งสามารถทำให้ชาวเกษตรสามารถบริหารจัดการพื้นที่โดยการมีน้ำ มีนา มีที่อยู่อาศัย การเพาะปลูกพืชที่จำเป็นและเศรษฐกิจต่างๆ ร่วมอยู่ด้วยกัน นั่นคือความสำคัญในการทำให้เกษตรกรชาวน่าน หรือเกษตรกรทั้งประเทศที่จะตอบโจทย์ได้ว่าทำอย่างไรถึงจะสำเร็จ จึงมีคำหนึ่งของแม่กุลบอกไว้ว่า ตัวอย่างของความสำเร็จ เล็กๆสำคัญที่สุด ซึ่งจะทำให้เกิดความเชื่อ ความอยากรู้และอยากพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้น ดังนั้นที่ชตน.อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน จึงเป็นศูนย์เรียนรู้ฐานปฏิบัติการที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับแผ่นดินนี้ ใครที่อยากจะพัฒนาปรับเปลี่ยนแนวคิดของตัวเอง สามารถมาลงมือปฏิบัติได้ในหลักสูตรอย่างน้อย ห้า วัน หรือสามารถมาเป็นครูอาสาพาทำสำหรับผู้ที่ผ่านหลักสูตรแล้ว เป็นลักษณะจิตอาสาร่วมกันกับภาคีเครือข่าย และหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ที่จะจัดฝึกอบรมในการเปลี่ยนทัศนคติของชาวเกษตรกรให้ก้าวข้ามความยากจน ก้าวข้ามปัญหาเดิมๆ ยกตัวอย่างเช่น หัวคะนาทองคำ ซึ่งปกติแล้วเราจะพบว่าหัวคะนาหรือคะนาไม่สามารถที่จะเพาะปลูกหรือมีสิ่งมีชีวิตใดๆอยู่บริเวณคะนาได้ ที่นี่ก็มีหลักการที่จะจัดการให้มีน้ำในบริเวณนาเพื่อเพาะพันธุ์ปลา เพาะเลี้ยงปลา แล้วก็มีการปลูกพืชบริเวณคันนา รวมถึงการจัดการพื้นที่ด้วยหลักการสิ่งแวดล้อมดูแลกัน มีอันนึงที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการทำให้แมลงงง บริเวณพื้นที่ที่การเกษตรจะปลูกอะไรนั้น ก็จะปลูกสลับสับเปลี่ยน พืชไม่จำเป็นต้องปลูกเหมือนกันทั้งหมด ก็เลือกทั้งสี ทั้งชนิด ทั้งอายุสลับสับเปลี่ยนกันให้เต็มบริเวณพื้นที่ที่สามารถดูแลได้ ก็เหมือนกับเรามีซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่กับ ครอบครัวเราก็สามารถเดินเก็บเดินอุปโภคบริโภคได้ ซึ่งตรงนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถเลี้ยงคนในชตน เลี้ยงคนที่สามารถเพาะปลูกแบบนี้ได้ให้ประสบความสำเร็จ
เราจะปลูกแบบหลากหลายค่ะ เพื่อที่จะแมลงมันจะงง แกล้งแมลงใช่ค่ะ ให้งงว่าเอ๊ะ เมื่อกี้กินตรงนี้นี่นา อ่า อันนี้มันก็จะงงๆแล้วว่ามีอะไรมั่ง ใช่ค่ะ อันนี้ก็มีกระหล่ำ มีมีผักสลัด เหมือนมะเขือเทศเราก็ปลูกหลายๆพันธุ์ค่ะ อันนี้ก็มีคะน้า บางต้นเราก็เก็บไว้เพื่อขยายพันธุ์เก็บเมล็ดพันธุ์ต่อเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศค่ะ อันนี้จะเป็นท้อ อ่า จะเป็นมะเขือเทศพันธุ์ท้อ ลูกจะใหญ่ๆหน่อย แล้วก็จะมีถ้าถัดมาปุ๊บ อันนี้จะเป็นสีดาค่ะ อ่า ฝั่งนี้จะเป็นมะเขือเทศสีดา ไอ้ท้อกับเชอรี่ค่ะ อ่า ลูกมันจะ เราจะปลูกสลับกันข้างกันเพื่อล่อให้แมลงมันมันงง ส่วนใหญ่จะปลูกคล้ายๆกับปลูกผักอะค่ะ ปลูกให้มันหลากหลาย มีทั้งกะหล่ำ มีทั้งคะน้า กะหล่ำปี กะหล่ำดอก ก็คือจะสลับสลับกัน เนี่ยค่ะ สังเกต สมมติถ้าเราปลูกกันเยอะๆอย่างเงี้ย ถ้าถ้าแมลง สมมติถ้าถ้ากินกะหล่ำ มันก็จะไม่ยุ่งกับคะน้าเราเท่าไหร่ อ่า หรือบางที่ ถ้ามันกิน ถ้ามันกินคะน้าแล้ว มันก็จะไม่ยุ่งกับกะหล่ำเรา เนี่ยค่ะ ปลูกเพื่อให้แมลงมันงง เป็นมะเขือเทศพันธุ์เชอรี่ อ่า นะคะ ก็จะปลูกต่อๆกันนะคะ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะเป็นท้อ อ่า ถ้าถัดจากฝั่งนู้น อีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกัน จะเป็นสีดา อ่า เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ย ดูฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ย ฝั่งนี้จะเป็น ใช่ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นสีดา เนี่ยค่ะ ลูกมันจะ พริกจะมีหลายสายพันธุ์ค่ะ อ่า ทั้งชี้ฟ้า ทั้งพริกขี้หนูสวน อ่า แล้วมีมะเขือ จะมีมะเขือเปราะ มะเขือยาว อ่า หลากหลายค่ะ คือแบบว่าถ้าอยู่ในนี้ สมมุติถ้าบ้านเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยเราสามารถเดินออกมาเลย อ่า เดินออกมาหาตลาด ตลาดที่เราสร้างขึ้นเอง โดยไม่ต้องออกไปข้างนอก นี่คืออยู่ในนี้ มีครบทุกอย่างค่ะ
แล้วก็มีรายได้เพิ่มได้กับการที่จะเป็นลักษณะของการแปรรูป แล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในแบรนด์ของชตน.
ใช่ค่ะ แล้วตอนที่พี่ผู้อบรมมาเราก็คือจะเผาให้เห็นเลย ว่าเก็บขั้นตอนการเผาขั้นตอนการเก็บ
แล้วก็เอาน้ำส้มควันไม้
ใช่ค่ะ เก็บคันส้มควันไม้ก็คือมีมีทุกอย่าง นี่ค่ะน้ำส้มควันไม้เนี่ย ใยมันจะเป็นขาวๆขึ้นมา
แมงหวี่ชอบเลย เพราะว่ามีชีวิตนะคะ
<laughs> หอมค่ะ มันจะเป็นหอมมันจะกิน
หอมจริงนะคะดมแล้วค่ะเมื่อกี้
ใช่ น่ะอ่ะดมไหม
หอม หอมเหมือนน้ำส้ม
เออใช่
มันมีไหมขนาดเรายังชอบไม่เหมือน
ไอ้ตรงนี้เราจะเรียกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะคะอ่า ที่ตรงนี้ก็คือจะมีไม้หลายระดับเท่ากัน สูงกลางเตี้ยเรี่ยดินอ่ามันจะมีหมดเลย ตรงนี้เราจะขุดเป็นคลองไส้ไก่ อันนี้คือเวลาน้ำมา จะได้กระจายความชุ่มชื่นได้ค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้คือเป็นหลุมขนมครกอ่าที่จะได้ชะลอน้ำกักเก็บน้ำ ที่นี่เราปลูกป่าเลียนแบบธรรมชาติ อ่าใบไม้ใบอะไรเราจะไม่กวาดเราจะปล่อยให้คลุมดิน คลุมดินหมดเลย จะเห็นว่ามันเป็นมันจะสมบูรณ์ค่ะ มันมันจะชื้นตลอด ก็คือจะปลูกผสมค่ะจะมีไม้สูงเนี่ยเนี่ยไม้กลางก็มีผลไม้ไว้ให้กิน ใช่ค่ะ ปลูกผสมผสานกันหมดเลย ได้หมดค่ะ เหมือนถ้าฝั่งนี้เหมือนเวลามีผู้อบรมมาค่ะ เราก็จะจำลองจำลองให้ผู้อบรมเห็น ก็คือในการสร้างฝายสร้างอะไรจะปล่อยน้ำมา ผู้อบรมก็สามารถเรียนรู้ อ่าเรียนรู้จากตรงนี้ได้ เขาก็จะเห็นเวลาเขาเดินปุ๊บเราก็จะถามเลยว่าพอเราอยู่ในนี้ เย็นไหมอ่าร้อนไหมเขาจะรู้เอาเลย ถ้าเราปลูกป่าเราก็จะมีสภาพที่มันเย็นอย่างนี้ อันนี้มันเป็นเวลาตอนเที่ยงใช่ไหมคะ เที่ยงกว่าๆก็คือไม่ร้อนเลยค่ะ เป็นสระน้ำเป็นบ่อน้ำก็คือ ไม่ให้น้ำมันใช่ค่ะ แต่อันนี้ก็คือ จะเอาขี้วัวผสมดินแล้วก็
อันนี้เตรียมดิน
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเอาฟาง แล้วก็ ปุ๋ยแห้ง แห้งชามน้ำชามก็คือเอาขี้วัว
ตามน้ำ
ใช่ ไม่ก็ปุ๋ยหมักชีวภาพที่ปุ๋ยหมักที่มันไม่กลับกองอะค่ะโรยแล้วก็ใช้น้ำหมักรสจืดลด เวลาเราปล่อยน้ำทีหรือว่าฝนตกทีเนี่ยค่ะ มันจะชุ่มชื่น อ่า มันจะเก็บน้ำน้ำดินข้างล่าง มันจะไม่แห้งขนาดนี้ ต้นไม้ก็เลยอยู่ได้ อ่า
คลองไส้ไก่ก็จะส่งต่อๆกัน
ใช่ค่ะ ส่งต่อๆกันแม้กระทั่งนาค่ะ ก็คือจะส่งต่อๆกัน ถ้านาจากตรงนี้เต็มมันก็จะล้นไปตรงนู้นอ่า จะทำให้ล้นให้ให้เชื่อมต่อกันนะคะ เหมือนนี่ค่ะใบไม้กับกับฟางเราจะห่มห่มคลุม แต่เราจะไม่ชิดโคนต้นอ่า จะเว้น ว่างไว้เหมือนแบบโดนัทนะคะอ่า ทิ้งไว้
อันนี้คือหลุมขนมครก
ใช่ค่ะ
แล้วก็คลองไส้ไก่ก็ที่พากระจายน้ำไป
ใช่ค่ะเพราะตรงนี้มามันโค้งมาปุ๊บมันจะแรงใช่ไหมคะเราก็เลยต้องขุดหลุมขนมครกไว้เพื่อชะลอเพราะว่านี้เป็นเป็นที่สูงมันลาดลงมาอย่างนี้ อันนี้คือลดลดลดการกระแทกไม่งั้นตลิ่งพัง พอตักเต็มตรงนี้ปุ๊บพอเอ่อปุ๊บมันก็จะไปตามทางของมัน เพราะบางทีผู้อบรมมาเห็นอย่างเงี้ยเห็นพื้นที่ปุ๊บเขาก็เออจะมั่นใจแล้วอ๋อมันมันอ่าใช่ค่ะมันทำได้จริงอ่า ทำได้นะ ใช่ ตรงนี้อันนี้อัน อ่าใช่ค่ะใช่เนี่ยค่ะอันนี้ทำเป็นซุ้มสับปะรดพอถึงเวลาอีกหน่อยมาเนี่ยค่ะสับปะรดมันจะขึ้นเต็มเลยลูกมันก็จะห้อยตรงนี้เต็มเลย อีกหน่อยตรงนี้จะจะจะเย็นมาก ใช่ค่ะค่ะเดินใช่ใช่ค่ะให้เห็นเลยว่าเออเราสามารถอยู่ได้นะได้นะสาที่แบบว่าเข้ามาเข้ามาพักมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะจับปลากินได้เลย
ค่ะ
เหมือนโทนต้นไม้เนี่ยค่ะเราก็จะปลูกมันปลูกอะไรใช่ไหมอันนี้
อ๋อนี่มัน
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะมันเลือดมันมันเสือ
อันนี้คือใต้ดิน แต่เอาขึ้นมาบอกว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือแบบว่าเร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 าไม่ได้ขุดมันมันก็จะหัวทอเราทิ้งไว้ปุ๊บพอฝนมามันก็จะเลื้อยขึ้นนะคะแต่เนี่ยอันนี้เป็นมันเลือดมันเลือดนก เนี่ยค่ะมันจะเป็นสีม่วง
เห็นที่ฮิตกันคือมันมือเสืออะไรอย่างนี้เนาะที่ได้ราคาด้วยอะไรด้วย
ๆใช่ค่ะ ใช่อันนี้คือคือปลูกไว้ให้รู้อ่าคือปลูกไว้ให้รู้ว่าที่นี่อ่ะใช่ค่ะ
มีนะอยู่ข้างล่างมีหมดเลยนะ
เหมือน
ตามหลักการป่าเชื่องประโยชน์สี่อย่างแล้วก็ไม้ห้า
ใช่ค่ะ ห้าระดับ
ระดับ
ถ้า คือไอ้หลักตามเกษตรจริงๆแล้วอ่ะน้ำนี่เป็นหัวใจสำคัญเลย
ค่ะ
ในในการที่เราจะเพาะปลูกหรือว่าจะอะไรอ่าแต่ว่าป่าก็มีความสำคัญคือช่วย ให้ชุ่มชื้นใช่ไหมคะให้ร่มเย็นอ่าเหมือนเราปลูกป่าอย่างเงี้ยเวลาเราเรามาสวนหรือว่าเราเข้าในพื้นที่ของเราเราจะเย็นละแต่ถ้าทำแต่ไร่ข้าวโพดเลยอ่ะเราจะไม่มีที่ให้อยู่มันจะร้อนมาก
แห้งแล้งร้อน
ใช่ค่ะ บางท่านผู้บริหารเขาก็บอกว่าจะทำได้เหรอจริงเหรออ่าพอเดี๋ยวนี้พอเห็นเข้ามาในชาวตมาปุ๊บอ่าเหมือนที่เราแบบว่าสร้างสถานการณ์เกิดวิกฤตอ่าจะเป็นแบบหาอยู่หากินเองเขาก็หาหาในนี้กินได้ อันนี้คือฐานห้าดอนะคะอ่าห้าดอคือดู เด็ดดมแดกดื่มดูคือสวยงามค่ะให้ดูก่อน อ่าดมก็คือ ดมให้รู้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไง แดกคือสมุนไพรบางอย่างอะไรบางอย่างของที่นี่สามารถเก็บทานสดๆได้ อ่า ดื่มคือบางอย่างต้องเอาไปแปรรูปไปชงอ่าเป็นสมุนไพรเป็นอะไรเนี่ยค่ะก็คือเอาไปดื่ม นี่คือฐานห้าดอ ขุดสระที่นี่จะไม่ขุดเป็นสี่เหลี่ยมเป็นอะไรเราจะเลียนแบบธรรมชาติถ้ามันมีตะพักมีอะไร อันนี้จะเป็นหนองปลาตัวไว ไอ้ตรงโน้นเขาเรียกเสวียนค่ะ อ่าเสวียนที่เป็นกลมๆใช่ค่ะเป็นเสวียนแล้วก็ทำเป็นแซนด์วิชปลาอยู่ข้างในอ่าแซนด์วิชปลาคือจะเอาฟางขี้วัวคือสลับกันอย่างนี้พอถึงเวลาข้างล่างมันมันเปื่อยมันยุ่ยใช่ไหมคะปลาก็จะเข้าไปกินอยู่ข้างล่างอ่าไปให้อาหารปลาโดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องนั่งให้ทุกวัน อ่าปลาก็จะรู้อ่าอันนี้ข้างบนมันจะเป็นเบิร์มเบตพักอันนั้นถึงเวลามาปลามันจะไว้วางไข่ข้างบนอ่า นะคะมันจะมี เพราะว่าที่สระโดยตามธรรมชาติมันจะไม่มีสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะเราก็จะทำให้เลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุด ต้นยางพาราอย่างเงี้ยเราปลูกเรากรีดยางได้ประมาณสามสิบปีใช่ไหมคะหลังจากนั้นน้ำยางจะไม่มีแต่ถ้าเราปลูกโกโก้เนี่ยอ่าเราสามารถเก็บได้ถึงแปดสิบปีเลย เนี่ยค่ะ
ก็เลือกเลือกพืชที่เหมาะสมกับการดูแลระบบนิเวศนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเหมือนเหมือนต้นยางที่เราที่เราตัดนะเราไม่ได้ตัดทิ้งนะคะเราตัดเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาต้นพริกไทยไปปลูกอ่าพอไปปลูกพอมันพุมันก็จะง่ายในการเก็บ อ่า
โกโก้คือต้นใบใหญ่ๆนะ
ใช่ค่ะต้นโกโก้คือต้นพวกนี้ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้คือโกโก้หมดเลย ต้นไม้แต่เราเราแค่ไม่ทำให้มันสูงเราแค่ตัดอ่าตัดตอนเฉยๆมีชีวิตนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาพริกไทยเนี่ยค่ะมาปลูก ปลูกให้มันเลื้อยขึ้นไปถึงเวลาพริกไทยออกมันง่ายต่อการเก็บผลผลิตของเราอ่าอีกอย่างเราก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดต้นไม้ทิ้งด้วยเราแค่ตอนให้มันเป็นไม้เตี้ยอ่าเพื่อที่ให้มันอยู่คู่กันได้ อันอันนี้ต้นพิมเสนอันนี้เราก็จะใช้ในการทำสมุนไพรใช่ค่ะ ทำใส่น้ำมันเขียวใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อันนี้คือต้นพิมเสน ก็คือสมมุติถ้าเข้ามานี่สังเกตที่นี่ส่วนใหญ่ด้วยจะรายล้อมด้วยของกินค่ะ เหมือนที่นี่เราก็ เราก็จะสร้างตลาดของเราเองอันนี้คือ เป็นพืชผักที่เราปลูก อันนี้คืออินทรีย์หมดเลยค่ะ เวลาผู้ผู้อบรมมาหรือว่า คนที่เข้ามาดูเราเขาก็จะเห็นเลยว่าอ่าถ้าสมมติเหมือนคนโดยปกติทั่วไปตื่นมาปุ๊บต้องรีบไปตลาดใช่ไหมคะอ่าแต่ที่นี่ตื่นมาปุ๊บเราสามารถเก็บผลผลิตที่นี่ทำอาหารได้เลยโดยไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยก็ได้ ใช่ค่ะเอาไปล่อแมลง ก็เป็นต้นหนันนันเชาเว่ยอันนี้ก็เป็นสมุนไพรถ้าเป็นแถวภาคภาคเหนือนี่เขาจะเรียกว่าต้นป่าช้าเหงา อ่า <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้โครงสร้างส่วนใหญ่จะเป็นไม้ไผ่เนี่ยค่ะ อ่า แล้วเวลาเราทำอะค่ะฉาบข้างนอกกับข้างในต้อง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 ฉาบไล่ๆกันขึ้นมาใช่ค่ะคือคนที่เรียกคือไม้ไผ่เนี่ยมันสามารถยืดหยุ่นได้ อันนี้คือทำแบบคนจนถ้าเราแบบว่าเราเราไม่ซื้อเหล็กใช่ไหมคะในปกติแล้ว
ประหยัดไปเรื่องเหล็กไม่ต้องขนเข้าไปในชุมชน
ใช่ค่ะเราเรา ใช่ค่ะเราปลูกไม้ไผ่อยู่แล้วเราสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย นี่ค่ะ เราอยากรู้ว่าไข่อินทรีย์ไหมไม่อินทรีย์ไหมเดี๋ยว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 จะสาธิตให้ดูว่าสังเกตยังไงอ่าเดี๋ยวเราจะเก็บไข่ที่นี่เดี๋ยวเราจะมาตอกให้ดู
อันนี้ค่ะอยากให้เห็นภาพรวมเนาะว่าเราสร้างพื้นที่ตัวอย่างไปเปลี่ยนความคิดชาวบ้านชาวบ้านไปทำแล้วก็มีเคลื่อนยังไงแล้วก็ถ้าจิ๊กซอว์ให้เห็นระดับบนเลยนะคะตอนนี้ตอนนี้ก็คือของอาจารย์นี่เป็นสถาบันการศึกษาเนาะแล้วก็ รัฐบาลนี่หน่วยงานราชการเนี่ยเป็นหน่วยงานต่างๆเนี่ยเขาเขาก็ต้องอยู่ที่ที่นโยบายของรัฐบาล ซึ่งมันจะขยับเนี่ยมันไม่ง่าย อันนี้ของเราในรูปแบบของจิตอาสาเราขยับโดยที่มันคล่องตัวกว่า ทีนี้ในหลวงรัชกาลที่สิบท่านขยับในเรื่องของจิตอาสาเนาะแล้วก็ระดับล่างก็ทำขึ้นไป เชื่อว่าถ้าอันนี้มันเกิดประโยชน์ก่อพี่น้องประชาชนจริงเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยระบบราชการระบบรัฐนโยบายการขับเคลื่อนของประเทศเนี่ยจะขยับตามเนาะอันนี้ก็เราก็ถือว่า เรานำร่องทำไปก่อน ถ้ามันเห็นผลเชื่อว่าใครก็อยากให้ชาวบ้าน อยู่ดีกินดีเนาะนะก็คิดว่าปัญหาน่านไม่ใช่ปัญหาของคนน่าน แต่เป็นปัญหาของประเทศค่ะ ถ้าเราทำจุดนี้ได้ พี่ก็ถือว่าตอนนี้เรามีโอกาสที่จะกลับมาที่นี่และสร้างพื้นที่นี้ แล้วถ้าอาจารย์อาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยถ้ามีเด็กมีลูกหลานชาวน่านเนี่ยสนใจอยากทำเรื่องนี้ที่นี่ก็ยินดีเปิดรับ ที่นี่ต้องการคนที่สืบทอดโดยคนที่ที่เห็นเรื่องนี้และทำค่ะที่นี่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็สามารถทำงานสร้างสรรค์ได้อันนี้ก็พยายามจะหาคนที่มาอยู่ที่นี่ หรือคนที่สนใจเรื่องนี้อยู่ที่นี่ได้ ที่นี่เป็นพื้นที่ที่ไม่หวังผลตอบแทน แต่ว่าสามารถเลี้ยงคนที่อยู่ที่นี่ได้ เนาะค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่มาค่ะ
รูปแบบหนึ่งที่คุณกุลปัญญาวงศ์ได้ดำเนินการในลักษณะของโคกหนองนาโมเดลเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์นี้ก็เป็นหนึ่งรูปแบบที่เหมาะสมกับพื้นที่ของจังหวัดน่าน แต่ด้วยการบริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนหรือกลุ่มคนชุมชนในจังหวัดน่านมีมากมายหลากหลาย คณะนักวิจัยเราก็จะรวบรวมองค์ความรู้เหล่านี้ที่จะไปดำเนินการในพื้นที่เกษตรเพื่อรองรับการท่องเที่ยวได้ต่อไปค่ะ